สวัสดีเจ้า พบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันพุธที่ 24 มกราคม 2567 เจ้า เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะเจ้า ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดเจ้านี่ตียอดดอยวัดได้ 5.9 องศาเซลเซียส ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะเจ้า บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแห้งแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและเจ้า ลักษณะเช่นนี้นะเจ้าจะยังให้บริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเจ้าเจ้า เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะเจ้า ภาคเหนือตอนบนเจ้ามีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 15-17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดที่ 5-14 องศาเซลเซียส และก็มีลมตะวันออกเฉียงใต้เจ้า ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ภาคเหนือตอนล่างเจ้ามีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยเจ้ามีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียส แล้วก็เป็นลมตะวันออกเจ้า ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ภาคเหนือก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็น รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ตัวเดียวเจ้า และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่โทร 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือว่าติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์และก็ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เลยนะเจ้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน